ใหม่ดาวิกา ใส่กี่เพ้าต้อนรับตรุษจีน ผมทรงนี้ทำให้หน้าเด็กมาก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับใหม่ดาวิกาโฮเน่สาวสวยลูกครึ่งไทยเบลเยียมโด่งดังมาจากละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง แต่เรื่องที่พีคที่สุดคงจะหนีไม่พ้นเรื่องละครวันทอง และจะเห็นว่าหลายๆครั้งสาวใหม่ดาวิกานั้นเธอชื่นชอบในเรื่องของการแต่งตัวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆก็จัดเต็มสุดๆเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง แต่งตัวเป็นอาหมวยดาวิกา มาในธีมกี่เพ้าประยุกต์ใส่คู่กับกางเกงยีนบอกเลยว่าผมทรงนี้ทำให้เธอดูเด็กลงมาก แถมยังน่ารักสุดๆอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Happy Chinese New Year นั่นเองค่ะ ไปชมภาพกันเลย หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ